มีคำถามถามเข้ามาว่าไอติม Destiny ทำจากนมแท้ไหม หรือใช้นมคุณภาพต่ำที่ผสมไขมันผสมกลิ่นนมเข้าไป หลายคนอาจจะเห็นว่าเราชอบทำคลิปเปิดโปงความลับเรื่องต่างๆในวงการไอติม เพราะไม่อยากให้ผู้บริโภคโดนหลอก แล้วเราก็ทำมาหลายคลิปแล้ว ซึ่งมันทำให้มีร้านขายผงไอศครีมคุณภาพต่ำหลายๆร้านไม่พอใจ และพยายามจะ discredit ในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงใส่เรากันเรื่อยๆ ซึ่งเราเปิดโปงพวกหลอกลวงมาขนาดนี้แล้ว สินค้าของเราจะดีจริงไหมมาฟังกัน นมที่ Destiny ใช้ผลิตไอศครีมเป็นนมนำเข้าผลิตที่โรงงานของ Fonterra ประเทศนิวซีแลนด์และเราเลือกใช้แบบเกรดสูงสุดของ Fonterra เลย ซึ่งนมของ Fonterra มันคือนมโคแท้ๆ100%ไม่เติมกลิ่นนม ไม่มีไขมันเติมเข้าไป แล้วนำมาทำให้เป็นผงด้วยการ spray dry แต่พูดลอยๆ ใครๆก็พูดได้ ทุกอย่างที่เราพูดเรามีใบ cert รับรองทั้งหมด แต่หลายคนอาจจะคิดว่านมผงมันไม่ดี เพราะเคยเห็นพวกร้านขายชานมที่มั่วนิ่มมั่วนิ่มหลายๆร้าน ชอบโปรโมทว่าร้านเขาไม่ได้ใช้นมผง ใช้นมแกลลอน เพราะนมผงมันไม่ดี เอาแบบนี้ดีกว่า ผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้แน่นอนว่านมแกลลอนที่ขายอยู่หลายๆยี่ห้อเนี่ยใช้นมพาสเจอร์ไรซ์ผสมน้ำเปล่า และผสมนม spray dry แบบเดียวกับที่เราใช้นี่แหละ ซื้อเจ้าเดียวกันเลยก็มี คือนมผงมันก็ทำมาจากน้ำนมโคนี่แหละ แค่นำมา spray dry ให้เป็นผง ซึ่งที่จริงมันมีข้อดีด้วย เพราะมันต้องผ่านการฆ่าเชื้อและกระบวนการผลิตจะต้องสะอาดมาก เพราะฉะนั้นสรุปคือ 1. ไอติม Destiny ผลิตด้วยนมโคแท้แบบเกรดสูงจากนิวซีแลนด์ และที่สำคัญคือนมที่เราใช้ไม่เติมกลิ่นนม และไอติมของเราก็ไม่เติมกลิ่นนมเหมือนกัน 2. นมผงไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี มันก็ดีเหมือนนมปกติ และนมแกลลอนหลาย ๆ เจ้าก็ใช้นมผงไปผสมด้วยซ้ำไม่ได้ต่างกันเลย